ระวังอย่าอ่านสองคำนี้เหมือนกัน เพราะมันคนละความหมายครับคำหนึ่งแปลว่าพริกไทย อีกคำหนึ่งแปลว่ากระดาษคำว่ากระดาษออกเสียงเป็น paper ส่วนคำว่าพริกไทยออกเสียงว่า pepper มาดูสัญลักษณ์กำกับเสียงกันกระดาษนะครับ มี 2 พยางค์พยางค์แรกครับ p ออกเสียงเป็น p แล้วก็ตัว e แล้วก็ i แบบเนี้ยถ้า e และ i ติดกันแบบเนี้ยให้ออกเสียงเป็นสระ a ยาวหน่อย a แล้วต่อ e ยาวๆ a พยางค์ที่ 2 ครับ e กับหัวคือเสียง schwa ใช่ไหมครับ คือเสียงเออออกรวมกันจะเป็น paper
Paper.
ถ้าเป็นพริกไทยครับ มาดูสัญลักษณ์กำกับเสียงครับ ข้างหน้าเป็นตัว p เหมือนกันเสียง p แต่ว่าตัว e เห็นไหมไม่มี i มากำกับแล้ว แสดงว่าตัว e คือเสียง a แล้วก็มีตัว p อีกตัวหนึ่งมาปิดกั้นตรงท้ายเป็นตัวสะกดใช่ไหมเป็นเสียง pep พยางค์ที่ 2 ครับ p แล้ว e กลับหัวก็เป็น per เหมือนกัน ออกเสียงตามครับ pepper
Pepper.
โฆษณาเข้าได้นะ ลูกค้าเข้าได้ทั้งคู่เลยนะครับ ทีนี้นักเรียนจำสัญลักษณ์มือครูนะ ถ้าทางออกอย่างนี้แสดงว่าให้ลากเสียงยาว paper หยิบเข้ามาใกล้ๆอย่างนี้ แสดงว่าเสียงสั้นเป็น pepper ฝึกออกเสียงนะครับ พริกไทยครับ
Pepper.
กระดาษครับ
Paper.
ถูกต้องง่ายๆเลยแค่นี้เอง เช็คความเข้าใจกันนิดนึงนะครับ พี่ครูจะเป็นคนฟังลุงจะพูดภาษาอังกฤษดูซิพี่คูณจะเลือกหยิบมาให้คุณลุงถูกไหม ทุกคนเอาใจช่วยพี่คูณด้วยนะ I want pepper.
Pepper.
โอเค ถูกต้องครับ I want paper.
Paper.
ถูกต้องครับ ใครยังไม่เข้าใจให้กลับไปดูวนซ้ำอีกทีหนึ่งคำไหนเป็น
Paper.
paper คำไหนเป็น pepper ใครที่ชอบฝึกออกเสียงให้ตรงกับเจ้าของภาษาแบบนี้นะครับ
Pepper.
ให้นักเรียนพิมพ์คอมเมนต์ว่าฝึกอีก เดี๋ยวอาจารย์พามาออกเสียงแบบนี้เยอะๆเลย ใครสนใจสั่งซื้อหนังสือ กดสั่งซื้อที่ตะกร้า Shopee ซ้ายมือตรงนี้ได้เลย